TopMent Thailand สวัสดีค่ะ จริงอย่างที่เขาบอกไหม ฝรั่งหนุ่มเผย ชีวิตง่ายขึ้นเมื่ออยู่เมืองไทย ความต่างระหว่างเมืองไทยกับโลกตะวันตก คลิปนี้อาจารย์จะพาทุกคนไปชมไปฟังฝรั่งหนุ่ม บอกเล่าความแตกต่างของเมืองไทยเมื่อเทียบกับโลกตะวันตกเท่าที่เขาสัมผัสได้จากประสบการณ์ตรงของตัวเองกันนะคะ โดยคลิปต้นเรื่องนั้นถูกเผยแพร่ผ่านทางช่อง YouTube Tempus TV ตั้งแต่วันที่ 20 มีนาคมที่ผ่านมา และจนถึงตอนนี้ก็มีการรับชมจากทั่วโลกมาแล้วมากกว่า 270,000 วิว ถ้าแอดเข้าใจไม่ผิด เจ้าของช่อง Tempus TV ชื่อคุณบ๊อบบี้นะคะ และเขาก็ได้ให้รายละเอียดของคลิปนี้ไว้ว่า การเดินทางในเมืองไทย อาจจะทำให้คุณได้เจอกับเรื่องที่น่าประหลาดใจครั้งใหญ่ของชีวิต อันเนื่องมาจากความแตกต่างทางวัฒนธรรม อาหาร หรือที่พัก เมืองไทยมีครบทุกอย่าง แต่อาจจะต่างกันไปบ้างในบางครั้ง อะไรคือความแตกต่างที่สำคัญ ระหว่างเมืองไทยกับประเทศบ้านเกิดของคุณ คุณบ๊อบบี้เปิดคลิปของเขาด้วยการเดินอยู่ที่ริมหาดจอมเทียน พร้อมกับบอกว่า เขาได้รับคำถามมาบ่อยๆ ในเรื่องของความแตกต่างระหว่างเมืองไทยกับที่อื่นๆ และเท่าที่เขาคิดได้มันก็มีอยู่ 7 เรื่องที่เป็นความแตกต่างที่สำคัญในความรู้สึกของเขา และคุณบ๊อบบี้ก็ชิงออกตัวก่อนเลยว่า สิ่งที่เขากำลังจะบอกต่อไปนี้ เขาไม่ได้หมายความว่า สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ดี หรือเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะ แต่มันเป็นเพียงสิ่งที่ทุกคนอาจจะต้องเตรียมพร้อมเพื่อรับมือสำหรับการมาเที่ยวที่เมืองไทยมากกว่า และมันก็จะทำให้ทุกคนปรับตัวเข้ากับเมืองไทยได้ง่ายขึ้นด้วย ข้อแตกต่างแรกสำหรับคุณบ๊อบบี้ก็คือ เรื่องของราคาและค่าเช่าต่างๆ คุณบ๊อบบี้บอกว่า เรื่องนี้ทุกคนอาจจะรู้ตั้งแต่ก่อนที่จะมาถึงเมืองไทยแล้วก็ได้ ราคาในเมืองไทยโดยทั่วไปแล้ว มักจะถูกกว่าประเทศที่ทุกคนจากมา และถ้าได้คุยกับคนไทย พวกเขาก็อาจจะบอกคุณว่า พวกเขาจ่ายถูกกว่าคุณอีกด้วย ปกติแล้วคุณจะไม่รู้เลยว่า ของที่คุณกำลังจะซื้อแพงเกินไปหรือเปล่า คุณจ่ายมากเกินไปหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆสำหรับคนไทย ราคาของทุกสิ่งมักจะถูกกว่าเสมอ ดังนั้นมันจะเป็นเรื่องดีไม่น้อยถ้าได้มีเพื่อนเป็นคนไทย เพื่อนคนไทยจะรู้ราคาที่แท้จริงของสิ่งต่างๆ เพื่อนคนไทยจะช่วยให้คุณได้ของต่างๆในราคาที่ถูกลง การมีเพื่อนเป็นคนไทยเป็นความคิดที่ดี โดยเฉพาะอย่างยิ่ง หากคุณต้องการเช่าสถานที่หรืออะไรในทำนองนั้น เพราะว่าพวกเขาจะทำให้คุณได้รับข้อตกลงที่ดีขึ้น และประหยัดเงินได้ในระยะยาว ข้อแตกต่างเรื่องที่ 2สำหรับคุณบ๊อบบี้ก็คือ การใช้บัตรจ่ายเงิน คุณบ๊อบบี้บอกว่า หากคุณเดินทางมาจากสหรัฐอเมริกา ยุโรป หรือแคนาดา คุณอาจจะคุ้นเคยกับการใช้บัตรจ่ายค่าสินค้าและบริการต่างๆในทุกๆที่ แต่ว่าที่เมืองไทยนั้น มีสถานที่ให้ใช้บัตรได้น้อยมาก ดังนั้นความแตกต่างที่จะดูยิ่งใหญ่ที่สุดประการหนึ่งก็คือ เมืองไทยเป็นสังคมของการใช้เงินสด คุณต้องมีเงินบาทอยู่ในกระเป๋าตลอดเวลาที่คุณอยู่เมืองไทย คุณต้องแน่ใจว่าคุณมีแบงค์ย่อยอยู่ในมือ และมันคือสิ่งที่คุณควรจะต้องเตรียมตัวให้พร้อม คุณต้องทำให้บัตรของคุณอยู่ห่างจากตู้ ATM ให้มากที่สุด เพื่อหลีกเลี่ยงค่าธรรมเนียมจากการกดเงิน ถ้าไปห้างสรรพสินค้าในเมืองไทย คุณจะใช้บัตรของคุณได้เท่าที่คุณต้องการ แต่ถ้าคุณไปซื้ออาหารข้างทางหรืออะไรในทำนองนั้น บัตรของคุณจะไร้ค่าใช้การไม่ได้เลย ซึ่งมันต่างจากประเทศบ้านเกิดของคุณอย่างแน่นอน ข้อแตกต่างเรื่องที่ 3สำหรับคุณบ๊อบบี้ก็คือ เรื่องของ Wi-Fi คุณบ๊อบบี้บอกว่า เรื่องของ Wi-Fi เป็นคำถามที่เขาถูกถามถึงบ่อยมาก และคำตอบของเขาก็คือ มันใช้ได้เลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเมืองใหญ่อย่างพัทยา กรุงเทพ เชียงใหม่ หรือแม้กระทั่งที่ภูเก็ต เมืองไทยมีอินเทอร์เน็ตที่ดีจริงๆ แต่เขาก็ไม่ได้หมายความว่า ความเร็วมันจะสุดยอดจนถึงขีดสุดนะ แต่โดยทั่วไปแล้ว ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ก็สามารถหา Wi-Fi ใช้ได้ อย่างเช่นที่ร้าน Starbucks ร้านแมคโดนัลด์ก็มีให้บริการ Wi-Fi ฟรีด้วย ร้านแบบนี้มีอยู่มากมายในเมืองไทย ดังนั้นสำหรับเขาแล้ว เรื่องของ Wi-Fi จึงไม่ใช่เรื่องน่ากังวลเลยเมื่อมาเที่ยวหรือมาอยู่ที่เมืองไทย ข้อแตกต่างเรื่องที่ 4สำหรับคุณบ๊อบบี้ก็คือ เรื่องของการขนส่งสาธารณะ คุณบ๊อบบี้บอกว่า ตอนนี้ถ้าอยู่ที่สหรัฐอเมริกา สิ่งที่สำคัญมากก็คือ คุณจะต้องมีรถเป็นของตัวเอง โดยทั่วไปแล้ว การขนส่งสาธารณะในสหรัฐอเมริกา แทบจะใช้การไม่ได้จริง ถึงแม้ว่าบางเมืองจะดีกว่าเมืองอื่นๆมากๆก็ตาม ถ้าคุณไม่มีรถ คุณจะลำบากมาก ยกเว้นว่าบ้านของคุณจะอยู่ห่างจากที่ทำงานเพียงแค่ 2 นาทีเท่านั้น ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ยากมากอีกนั่นแหละ เพราะตอนนี้ทุกอย่างได้กระจายตัวออกไปมากแล้ว และเท่าที่เขารู้ ตอนนี้เรื่องการขนส่งสาธารณะในยุโรปก็ดีกว่าที่สหรัฐอเมริกามาก แต่ที่เมืองไทย การคมนาคมขนส่งสะดวกกว่ามากมายหลายเท่า เข้าถึงได้ง่ายกว่ามาก และก็สะดวกกว่าที่อเมริกาอีกด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าอยู่ที่กรุงเทพ ที่นั่นมีรถไฟฟ้า BTS มีเส้นทางรถไฟหลายสาย มีรถเมล์มากมาย ซึ่งทุกอย่างทำให้ง่ายต่อการเดินทางไปไหนมาไหนมากๆ การขนส่งสาธารณะในเมืองไทยทำให้ชีวิตของคุณง่ายขึ้น ข้อแตกต่างเรื่องที่ 5สำหรับคุณบ๊อบบี้ก็คือ เรื่องของค่าโรงแรมที่พัก คุณบ๊อบบี้บอกว่า มีอยู่สิ่งหนึ่งที่เขาไม่ทันตั้งตัวเมื่อมาถึงเมืองไทยครั้งแรก นั่นก็คือ เรื่องของโรงแรม ในอเมริกา ค่าเช่าโรงแรมและสิ่งต่างๆ จะค่อนข้างตรงไปตรงมา แต่ที่เมืองไทยจะมีความแตกต่างอยู่เล็กน้อย ในบางครั้งจำนวนคนที่เข้าพัก ก็ทำให้คุณต้องจ่ายเพิ่มเป็น2เท่า ซึ่งอันที่จริงแล้ว มันก็สมเหตุสมผล ถ้าไปพักที่รีสอร์ทหรืออะไรในทำนองนั้น ที่ที่คุณรู้ว่าพวกเขาได้รวมค่าอาหารและของต่างๆเอาไว้ เพราะเห็นได้ชัดว่าพวกเขาต้องจัดหาอาหารมากขึ้น แต่บางครั้งมันก็แค่แขกที่เพิ่มขึ้นอีก2คนเท่านั้นเอง บางครั้งค่าธรรมเนียมเพิ่มเติมแบบนี้จะไม่ปรากฏอยู่ในรายการบนเว็บไซต์ที่รับจอง แต่ถ้าคุณเข้าไปที่เว็บไซต์ของโรงแรมโดยตรง มันจะโปร่งใสและชัดเจนมากกว่า ค่าธรรมเนียมที่ว่าก็อย่างเช่น ค่าใช้บริการสปา หรือสระว่ายน้ำเป็นต้น ข้อแตกต่างเรื่องที่ 6สำหรับคุณบ๊อบบี้ก็คือ ความเป็นมิตรกับคนแปลกหน้า คุณบ๊อบบี้บอกว่า เรื่องนี้เป็นข้อแตกต่างที่เขาชอบมากที่สุด โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับสหรัฐอเมริกา เขาบอกว่าอยู่ที่เมืองไทย คุณสามารถเดินเข้าไปคุยกับคนอื่นได้ง่ายๆ โดยที่ไม่ถูกมองว่าเป็นคนแปลกประหลาดหรือแปลกหน้า แต่ถ้าเป็นที่อเมริกา ถ้าคุณทำแบบนี้ คุณจะโดนถูกต่อว่าหรือพูดจาหยาบคายเข้าใส่ทันที ซึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าพวกเขาอึดอัดหรือไม่ชินก็ได้ ที่เมืองไทยตรงข้ามโดยสิ้นเชิง คุณสามารถคุยได้กับทุกคน ซึ่งรวมถึงผู้หญิงด้วย ถ้าคุณอยากจะแนะนำตัวเองกับสาวๆ คุณก็ทำได้ ถึงพวกเธอจะดูขี้อายหรือรู้สึกอึดอัดอยู่บ้าง แต่ก็ไม่มีใครปฏิบัติกับคุณเหมือนคุณเป็นพวกตัวประหลาด ที่เมืองไทย ถ้าคุณหลงทาง คุณก็ไม่ต้องกลัวหรือเครียด คุณเพียงแค่เดินเข้าไปหาใครสักคน และขอความช่วยเหลือจากเขา 9 ใน 10 คน พวกเขายินดีที่จะช่วยเหลือคุณอย่างแน่นอน คุณบ๊อบบี้บอกเอาไว้ในตอนต้นคลิปว่า ความแตกต่างที่เขาคิดได้มีทั้งหมด 7 เรื่อง แต่เท่าที่แอดฟัง แอดรวบรวมได้แค่ 6 เรื่อง และก็มีคนเข้าไปคอมเมนต์เอาไว้เหมือนกันว่า มีแค่ 6 เรื่องเท่านั้น และสำหรับเพื่อนๆที่อยากรับชมคลิปต้นฉบับ แอดได้แปะลิงก์ต้นฉบับไว้ในรายละเอียดแล้วนะคะ และเช่นเคย แอดก็ได้รวบรวมความคิดเห็นจากคลิปนี้มาเล่าสู่กันฟังแล้ว ไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ ความคิดเห็นแรกนะคะ นี่คือวิดีโอที่มีข้อมูลครบถ้วนและตรงจุดมาก และยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่เมืองไทยตรงข้ามกับโลกตะวันตกอย่างสิ้นเชิง นั่นก็คือ นิสัยการขับรถของคนไทย ประเทศไทยเป็นหนึ่งในประเทศที่เรื่องบนท้องถนนอันตรายมากที่สุดในโลก ตำรวจไม่บังคับหรือตรวจตราในข้อหา การใช้ความเร็วเกินกว่าที่กำหนด หรือฝ่าฝืนกฎจราจรอย่างจริงจัง เมื่อ 20 ปีก่อน วัฒนธรรมไทยค่อนข้างเป็นมิตรและเข้าถึงง่าย แต่ตอนนี้พวกเขาได้เปลี่ยนไปเป็นอย่างมาก อันเนื่องมาจากอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆที่ติดอยู่กับมือของพวกเขา ความสามารถในการเข้าสังคมของพวกเขาลดลงอย่างเห็นได้ชัด อันเนื่องมาจากโทรศัพท์ที่อยู่ในมือ ถ้าได้ไปที่ด้านหลังของเซ็นทรัลเฟสติวัลในช่วงหัวค่ำ คุณลองมองดูว่ามีกี่คนที่กำลังจดจ่ออยู่กับ Facebook และความสามารถทางด้านภาษาอังกฤษของพวกเขาก็ลดลงเช่นกัน ซึ่งมันตรงกับที่ผมได้อ่านจากบางกอกโพสต์เมื่อปีที่แล้วเลย ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมเคยหลงทางที่พัทยาในตอนกลางคืน มีผู้ชายคนหนึ่งผ่านมา และให้ผมซ้อนท้ายรถมอเตอร์ไซค์ของเขาไปด้วย เขาพาผมไปส่งที่โรงแรม และมันแน่นอนว่าเรื่องแบบนี้มันแทบจะเป็นไปไม่ได้ในสหรัฐอเมริกา ความคิดเห็นต่อมานะคะ ก่อนอื่นผมต้องบอกว่า ผมอาศัยอยู่ในพื้นที่รอบนอกของกรุงเทพ ซึ่งมีชาวต่างชาติน้อยมาก ประเด็นแรกเกี่ยวกับการกำหนดราคา2มาตรฐาน มันเป็นสิ่งที่คนควรจะต้องระวังอย่างแน่นอน ซึ่งมันมักจะมีอยู่ในพื้นที่ที่มีนักท่องเที่ยวมากๆ ผมอาศัยอยู่ในกรุงเทพมา 5 ปีแล้ว และผมก็เคยมีประสบการณ์ในเรื่องนี้ เฉพาะตอนที่ผมไปที่ถนนข้าวสารหรือสุขุมวิทเท่านั้น การไม่พูดภาษาไทย จะทำให้คนเสียเปรียบในการซื้อของเป็นอย่างมาก เพราะหลายครั้งที่พ่อค้าไม่สามารถอธิบายโปรโมชั่นให้คุณได้อย่างถูกต้อง เนื่องจากอุปสรรคของการสื่อสาร นับครั้งไม่ถ้วนที่ผมได้เงินคืน เพราะผมไม่รู้โปรโมชั่นที่ผมได้รับจากการซื้อของสำหรับประเด็นนี้แอดคิดว่าเป็นการแสดงความคิดเห็นที่ดีมากเลยนะ เพราะมันทำให้ชาวต่างชาติเห็นว่าพ่อค้าชาวไทยซื่อสัตย์มาก ประเด็นต่อมา การใช้บัตรในเมืองไทย คุณอย่าใช้บัตรธนาคารต่างประเทศในการซื้อสินค้าที่เมืองไทย เว้นแต่ว่ามันจะเป็นเหตุฉุกเฉิน โดยทั่วไปค่าธรรมเนียมจะอยู่ที่ประมาณ 10 ดอลลาร์ ถ้าคุณวางแผนที่จะอยู่ในประเทศไทยนานกว่า 1 เดือน คุณอาจพิจารณาเปิดบัญชีธนาคารไทยด้วยก็ได้ ผมใช้แอปธนาคารบนมือถือของไทยเพื่อจ่ายเงินมากกว่า 90% ของค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันของผม หากนั่นไม่ใช่ตัวเลือกสำหรับคุณ คุณก็ควรจ่ายค่าธรรมเนียม ATM 250 บาท ซึ่งมันจะทำให้คุณถอนเงินได้สูงสุด 20,000 บาท แน่นอนว่ามันดีกว่าการใช้บัตรธนาคารต่างประเทศ เพื่อชำระค่าสินค้าและบริการโดยตรงในเมืองไทย ความคิดเห็นต่อมานะคะ เมื่อประมาณ 9 ปีที่แล้ว ผมได้ใช้เวลา 2-3 สัปดาห์อยู่ในกรุงเทพ และต้องยอมรับเลยว่า คนไทยส่วนใหญ่นั้นเป็นคนที่สุภาพมากๆ ผมรู้สึกปลอดภัยตลอดเวลาแม้จะเดินเที่ยวไปรอบๆในตอนกลางคืน คุณจะได้เห็นสาวๆ น่ารักน่ารัก ตัวเล็กๆ ผิวสีแทนอยู่ทุกที่ สาวไทยเป็นหนึ่งในสาวที่น่าจีบมาเป็นแฟนมากที่สุดในโลก นอกจากนี้แล้ว ถ้าคุณเป็นคนอเมริกัน ทุกอย่างที่คุณเห็นจะดูราคาถูกมาก อาหารริมทางมีอยู่ทุกที่ และไม่มีใครต้องการเงินดอลลาร์ของคุณ ดังนั้นคุณจะต้องหาแลกเงินเมื่อถึงสนามบิน และพกเงินบาทเยอะๆ ความคิดเห็นต่อมานะคะ เรียนรู้วัฒนธรรมไทยสักนิด และฝึกพูดภาษาไทยให้ได้มากที่สุด มันจะช่วยให้คุณซื้อของได้ในราคาคนไทย เชื่อผมสิ มันใช้ได้ผลจริงๆ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ราคาฝรั่งเป็นสิ่งที่ต้องรับมือโดยเฉพาะในพื้นที่ท่องเที่ยว ดังนั้นคุณจะต้องขอส่วนลดเสมอๆ ประเทศไทยมีตัวเลือกในการชำระเงินที่ง่ายมาก ไม่ต้องใช้บัตร ไม่ต้องใช้เงินสด แต่มันน่าเศร้าตรงที่นักท่องเที่ยวไม่สามารถเปิดบัญชีธนาคารไทย เพื่อใช้บริการแบบพวกเขาได้ ตรงนี้เท่าที่แอดรู้ ชาวต่างชาติก็เปิดบัญชีธนาคารไทยได้นะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมเห็นด้วยว่าคนไทยเปิดกว้างและเป็นมิตรมาก ผมสนุกกับการได้พูดคุยกับหญิงสาวในทุกๆที่ พวกเธอเป็นมิตรและมีปฏิสัมพันธ์กับผมดีมาก ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมไม่เคยได้ยินสาวไทยผายลม พวกเธอผายลมกันบ้างหรือเปล่า ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฉันหัวเราะหนักมาก เมื่อได้ยินคุณพูดถึงเรื่องของการขนส่งสาธารณะในกรุงเทพว่าที่นั่นดีขนาดไหน ฉันอยากจะบอกว่าไม่มีรถที่ไหนวิ่งตลอด 24 ชั่วโมงทุกวันเหมือนที่ชิคาโก นิวยอร์ก หรือซานฟรานซิสโก ทุกที่ในอเมริกาพร้อมให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฉันค้นพบว่าการพูดคุยกับคนแปลกหน้าในเมืองไทยนั้น ง่ายกว่าที่อเมริกามากๆ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ในเมืองไทยมีสถานที่เพียงไม่กี่แห่งเท่านั้น ที่ผมไม่สามารถชำระเงินด้วยบัตรหรือแอปธนาคารได้ ความคิดเห็นต่อมานะคะ อินเทอร์เน็ตของเมืองไทยมีความเร็วติดอยู่ในอันดับที่ 10 ของโลกเลยนะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ เวลาไปเที่ยวอย่าโชว์เงินสดให้พนักงานเห็น เพราะผมเคยโดนมอมยามาแล้ว2 ครั้งในบาร์ที่เกาะสมุย ความคิดเห็นต่อมานะคะ เมื่อไม่นานมานี้ ประเทศไทยได้เปิดให้ผู้คนใช้บริการธนาคารบนมือถือชำระค่าอาหารตามร้านอาหารริมทางข้างถนนได้ คุณจะสังเกตได้เมื่อผู้คนใช้โทรศัพท์เพื่อสแกน QR Code จากแผงขายของริมถนน เราคนไทยไม่จำเป็นต้องใช้บัตรเพื่อจ่ายเงิน ฉันเคยไปอยู่ที่อเมริกา และมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ฉันไม่สามารถโอนเงินไปยังธนาคารต่างๆได้ในทันทีที่ฉันต้องการ ฉันต้องใช้การโอนเงินผ่านผู้ให้บริการต่างๆ และใช้เวลา 1-2 วันกว่าจะทำรายการได้สำเร็จ แต่ที่เมืองไทยการโอนเงินง่ายกว่ามาก คุณสามารถโอนเงินได้ทันทีโดยที่ไม่มีค่าธรรมเนียมใดๆ ความคิดเห็นสุดท้ายนะคะ ถ้าจะให้ดีกว่านี้นะ คุณต้องหาภรรยาเป็นคนไทยให้ได้ จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ และถ้าหากในคลิปนี้มีการบรรยายที่ผิดพลาด อ่านออกเสียงผิด หรือมีข้อมูลที่ผิดพลาด และต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกข้อมูลเพิ่มเติม หรือเพื่อแก้ไขข้อมูลให้ถูกต้อง หรือบอกวิธีการอ่านออกเสียงที่ถูกต้องได้เลยค่ะ และพบกับเรื่องราวดีๆได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ